สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ กลับมาต่อกับเกม Planet Coaster 2 นะครับ ก็จากตอนที่แล้วเสียงหล่อนะครับ แต่ว่าตอนนี้เหมือนเสียงจะหายยังไงก็ไม่รู้นะ <laughs> เออ เหมือนเสียงจะหายอ่ะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มจากโซนนี้เลยครับ ชื่อว่าโซน Coconut Beach นะครับ ก็คือโซนทะเลเทียมของเรานั่นเองนะ ผมก็ตั้งชื่อเป็นหาดมะพร้าวครับ หาดพร้าวนี่ อะไรประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็โซนที่เป็นพวกสไลเดอร์นะครับ จากตอนที่แล้วมันอยู่ฝั่งขวานะครับ ผมก็คิดไปคิดมา เอ้ย เดี๋ยวเราต้องขยายไปฝั่งขวานี่หว่า อันนี้ผมก็ขยับมาฝั่งซ้ายแทนนะครับ เพราะว่าฝั่งซ้ายอาจจะไม่ได้ไปขยายเลยเยอะแยะนะ เพราะมันติดกับขอบแมปนะครับ เดี๋ยวเราจะขยายไปฝั่งขวาดีกว่านะ อันนี้ก็เลยย้ายมาโซนฝั่งซ้ายแทนนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ทะเลเทียมของเรานะครับ สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้หกร้อยสิบหกคนเลยนะครับ การตกแต่งอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ดาวก็ได้สามดาวเลยนะครับ ตอนนี้ นี่ครับ โซนสไลเดอร์ที่ย้ายมาใหม่นะครับ ก็มีแบบเป็นสไลเดอร์ธรรมดานะ แต่ว่าคนไม่ค่อยมาเล่นเลยนะครับ คนจะไปเล่นตัวสีม่วงนะครับ มันน่าจะแบบหวาดเสียวนะ คนเลยชอบ นี่ลองดูซะหน่อยแล้วกันไปครับ นี่ คือมันก็ดูน่าเล่นนะนะ แต่ว่า <laughs> คิวรออย่างนานเลยนะครับ คิวเยอะจัด ก็ดูเป็นระเบียบมากขึ้นนะ นี่โซนทะเลเทียมของเรานะครับ Coconut Beach พร้อมกับ ตัวทำคลื่นนะนะนี่ครับ โซนชายหาดนะครับ ก็คล้ายๆเดิมนะ มีพวกมานั่งนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าทำไมคนไม่มาอาบแดดกันเลยนะครับ คนไม่เห็นมานั่งแบบมานอนเลยเนาะ เออ ตอนนี้โล่งทุกตัวเลยนะครับ มาเล่นน้ำอย่างเดียว แล้วก็ถัดออกมาครับจะเป็นโซนนั่งกินข้าวนะ ก็ทำเป็นเสาขึ้นมานะครับ แล้วก็ผูกด้วยผ้าใบนะ ดูมันโปร่งโล่งดีนะครับ ตรงกลางผมก็จะปรับเป็นเกี่ยวกับพวกร้านขายอาหารนะครับ ขายอาหารขายน้ำนะ อันนี้ก็ร้านเบอร์เกอร์นะครับอันนี้ นี่ขอดูสักหน่อย ถ้าใครมาดูดึกๆนี่อาจจะหิวได้นะครับ เบอร์เกอร์ก็น่ากินนะ ของกินนี่ก็น่ากินนะครับเกมเนี้ย นี่ดูเน้นๆไปหนึ่งที นี่ ชีสเบอร์เกอร์ <laughs> อันนี้ก็เป็นร้านฮอทดอกนะครับ นี่ฮอทดอกฮอทดอก แล้วก็พิซซ่านะครับ เยิ้มๆกันเลยนะชีส ชีสเยิ้มๆนี่ แล้วก็จะเป็นพวกร้านขายเครื่องดื่มนะครับ มีอยู่สามร้านนะ อันนี้จะเป็นโซดานะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เป็นพวกแบบโซดานะ มีโซดา มีเอ่อร้านถัดไปจะเป็นพวก Slurpee นะครับ สลัดชี่ อันนี้จะเป็นร้านขายน้ำผลไม้นะครับ ก็ย้ายมาประมาณนี้เลยนะ แล้วก็โซนที่เป็นพวก เอ่อ เปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ ผมจะแบ่งเป็นทางซ้ายกับทางขวานะครับ แยกกันเลยนะ จะได้ไม่แน่นจนเกินไปนะครับ แต่ตอนที่แล้วนะ อัดกันตรงกลางแบบโหมันดูแน่นเกิน อันนี้ก็แยกโซนซ้ายขวานะครับ มีโซนเป่าตัวแห้งด้วยนะ นี่ครับ แยกโซนกันชัดเจนเลย ซ้ายขวาตรงกลางเป็นพวกขายน้ำขายอาหาร แล้วก็ฝั่งซ้ายจะเป็นโซนสตาฟนะครับ ที่เห็นแวบๆอ่ะนะ เป็นแบบพวก ไฟฟ้าน้ำประปานะครับ เออ ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าทำไมคนเขาแบบออกจากสวนน้ำเราไปนะ อาจจะเป็นรอบหรือเปล่าไม่มั่นใจนะ ตอนนี้รอบใหม่ก็เข้ามานะครับ ดูดิ ทัวร์จีนลง <laughs> ทัวร์จีนมาเพียบเลย แต่ว่าชุดเก่าเขาก็ออกไปแล้วนะ ชุดใหม่มาแทน คือถ้าเป็นภาคหนึ่งอ่ะ เหมือนมันจะมีระบบโรงแรมนะครับ เราสามารถให้คนที่มาเที่ยวมาพักผ่อนได้นะ แต่ไม่รู้ภาคนี้มีหรือเปล่านะครับ ยังไม่เจอนะ ภาคนี้ เนี่ย ชุดเก่าก็ออกไปชุดใหม่ก็เข้ามานะครับ คนมาเพียบเลย แล้วก็เหมือนว่าจะแห่มาแต่ทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับ มาเปลี่ยนเสื้อทางด้านนี้ คนเยอะมาก เยอะเกิน ทัวร์จีน ทัวร์จีนลง ไม่มีใครเดินไปฝั่งขวาเลยอะอ่ะเหมือนว่าจะเริ่มมีเดินมาทางฝั่งขวานิดนึงนะครับ ถ้าทางฝั่งซ้ายแน่นนะ ก็จะแบบกระจายมาทางฝั่งขวาได้นะครับ นี่ไง คนเริ่มมาแล้ว ทางฝั่งขวา ก็ถือว่าใช้งานได้นะ ตอนนี้คนมาที่สวนน้ำของเราประมาณเจ็ดร้อยกว่าคนเลยนะครับ ก็เยอะนะเนี่ย มีแค่นี้เอง แต่คนมาเจ็ดร้อยอ่ะ ต่อไปก็จะเกี่ยวกับการวิจัยนะครับ ถ้าสังเกตดูนะ ตอนนี้เรามีแต้มวิจัยอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน แต้มนะครับ ก็ใช้ในการปลดล็อกพวกสิ่งปลูกสร้างใหม่ๆนะครับ พวกเครื่องเล่นต่างๆนะ ก็ใช้แต้มตามนี้เลยนะครับ นี่แบ่งเป็นหมวดหมู่ต่างๆนะครับ พวกแบบ เอ่อ coaster รถไฟเหาะ รถรางอะไรพวกนี้นะ น้ำประปาไฟฟ้านะครับ transport ก็จะเกี่ยวกับการขนส่งคนนะครับ ขนส่งนักท่องเที่ยวนะ เผื่อไปจุดอื่นอะไรเงี้ย นี่ก็พวกเครื่องเล่นนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ จะเป็นเกี่ยวกับพวก เอ่อ สายทางน้ำนะครับ พวกสไลเดอร์อะไรอย่างเงี้ยนะ พวกท่อต่างๆนะที่แบบดีมากขึ้น เดี๋ยวตอนนี้ผมจะปลดล็อกเป็นเกี่ยวกับโซนเครื่องเล่นก่อนแล้วกันนะครับ ขอเครื่องเล่นเพิ่มเติมบ้างแล้วกันนะ อยากสร้างเป็นธีมคล้ายๆโซนรีสอร์ท โซนแบบชาวเกาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวลองดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้แต้มก็หมดแล้วนะครับ วิธีการเพิ่มแต้มนะครับ เราก็จะต้องสร้างเป็นในส่วนของคนงาน เอ่อ ช่างเครื่องนะครับ ที่เป็นรูปประแจนะ นี่ครับ คือโรงนี้เลย เป็นโรงที่คอยวิจัยให้เรานะครับ เดี๋ยวผมสร้างสักสามตัวแล้วกันนะ อ่า พอสร้างเสร็จนะครับ ก็อย่าลืมกดเปิดนะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะเจนแต้มวิจัยมาให้เราเลยนะครับ จริงๆโซนพวกสิ่งก่อสร้างตรงนี้ก็ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยนะครับ เอาแบบวางไว้ก่อนแล้วกันนะ เงินเริ่มเหลือน้อยแล้ว เดี๋ยวเรามีเงินเยอะๆค่อยมาตกแต่งแล้วกันนะครับ เนี่ยโซนพวกร้านคงร้านค้านะ ยังดูโล่งๆอยู่เลยนะครับ นี่แต้มวิจัยก็มาแล้ว ต่อไปก็เดี๋ยวมาสร้างโซนเครื่องเล่นนะครับ ผมจะสร้างเป็นโซนแบบ เอ่อ ธีมแนวรีสอร์ทอะนะ ธีมแบบชาวเกาะอะไรเงี้ยนะครับ ก่อนนี้จะลองวางเป็นตัวไอ้ถ้วยหมุนนะครับ ถ้วยคัพอะนะ เผื่อดึงคนมาฝั่งนี้ แต่ว่าไฟฟ้ามาไม่ถึงนะครับ อันนี้ลองวางดูก่อนว่ามันเป็นยังไงนะครับ คือใช้บูปินมันก็ดีอย่างหนึ่งนะ ที่เขาตกแต่งมาให้แบบสวยงามเลยนะครับ อันนี้เป็นแบบบูปินนะ เนี่ยเขาแต่งค่อนข้างสวยเลยนะครับสำหรับภาคสองอ่ะแต่งสวยมาก ก็ประหยัดเวลาเราไปได้เยอะเลยนะ บางท่านอาจจะบอกว่าเอ้าก็เหมือนแบบแค่วางเฉยๆหรือเปล่านะก็ประมาณนั้นเลยนะครับ คือแบบมันสวยอยู่แล้วไง <laughs> แล้วก็ประหยัดเวลาด้วยนะครับ นี่ตรงนี้ลองเสียบดูสิ นี่ครับพอดีเป๊ะเลยนะ โซนเขาเรียกอะไรตัวแบบตัวยกขึ้นไปข้างบนนะจะได้มองวิวได้ด้วยนะครับ สักหนึ่งตัว ตรงนี้ ก็ได้อยู่ แหมแต่ว่าทางเข้าอาจจะติดไปนิดนึงนะครับ ก็ลองวางเป็นแบบทางธรรมดาไปก่อนแล้วกันนะ แล้วก็ลองเทสเครื่องเล่นดูนะครับว่าเป็นยังไงนะ นี่ดูวิวได้ด้วย ดูแบบคนว่ายน้ำ เออแล้วฝนก็ตกตลอดเลยนะครับตอนนี้นะ พายุเข้า <laughs> เอ้ยลงมาแล้วเอ้ย นี่น้ำกระจายครับ ก็โอเคนะนี้ พอเทสเสร็จแล้วนะครับก็เปิดเครื่องเล่นได้เลยนะ อันนี้ผมก็จะย้ายโซนไอ้ถ้วยชามานะครับ ย้ายมาฝั่งโซนเครื่องเล่นตรงนี้เลยแล้วกันนะ อยู่โซนเดียวกัน แล้วก็ลองทำถนนดูนะครับ ถ้าคนยังมาไม่เยอะก็ใช้เป็นถนนธรรมดาไปก่อนก็ได้นะ โอ้โหตัวเครื่องยกนี่แป๊บเดียวคนมาเยอะเลยนะครับ อื้อหือ คนมาเพียบน้ำกระจาย ผมว่าถ้างั้นเดี๋ยวเราย้ายดีกว่านะขยับมานิดนึงดีกว่าแล้วก็อาจจะสร้างสักสองอันไปเลยแล้วกันนะครับ คนน่าจะมาเยอะนะ ถือว่าเป็นการดึงคนมาด้วยนะครับดึงคนจากฝั่งซ้ายมาฝั่งขวานะ <laughs>
Yo,
แล้วก็ต่อไฟฟ้าด้วยนะครับ สร้างเป็นตัวปั่นไฟฟ้าเพิ่มนะ เพราะว่าไฟฟ้าใกล้จะหมดแล้วนะครับ พอปั่นเสร็จปุ๊บก็สร้างเป็นตัวขยายไฟฟ้ามานะ ระหว่างทางก็เดี๋ยวใส่เป็นถังขยะสักนิดนึงนะครับ แล้วก็พวกมานั่งนะ คนจะได้ไม่เหนื่อยนะครับ เดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวคงสร้างเป็นแบบพวกโซนน้ำดื่มอะไรนิดนึงแล้วกันนะครับ โซนเครื่องเล่นตรงเนี้ย เอาพวกร้านขายน้ำมาเติมนิดนึง เงินก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ
El Crematos Veri pel Plumud.
The Holland o Tama.
ปรับราคาสักหน่อยครับ เอาประมาณสักสามเหรียญก็พอนะ อย่างละสามเหรียญแล้วกัน หาเงินเข้ากระเป๋าหน่อยครับ เครื่องเล่นอีกอันก็จะเป็น เหมือนชิงช้าสวรรค์อันเล็กๆนะครับ ผมก็วางไว้ฝั่งทางด้านซ้ายอันหนึ่งแล้วกันนะ อ่า วางตรงนี้เลยครับ แล้วก็ทำเป็นคิวทางเดินไปเลย ถ้วยน้ำชาลืมปรับราคานะ ปรับซะหน่อย แล้วก็การรอคนนะครับ ก็ให้โหลดเต็มไปเลยนะ แล้วค่อยเปิดเล่นได้นะครับ จะได้ไม่เสียเที่ยวนะ รอคนเต็มแล้วก็ค่อยเปิดเล่นนะครับ เฮ้ยถ้วยน้ำชาขอดูซะหน่อยนี่เป็นไง โอ้แต่แบบแค่ดูแป๊บเดียวก็จะอ้วกแล้ว <laughs> มันหมุนแบบโอ้โห ไม่ไหวอะเวียนหัว เออขนาดแค่ถ้วยน้ำชานะจะอ้วกอะ ไม่ไหวไม่ไหว อ่าคนก็เริ่มมาเล่นกันเยอะแล้วนะครับเริ่มรอคิวกันแล้ว ทั้งสองเครื่องเลยนะครับตัวที่เป็นตัวยกเนี่ย เขาเรียกว่าเครื่องอะไรนะเออ มีคนมากันเต็มเลยครับ เดี๋ยวลองแวบไปดูทางฝั่งชิงช้าสวรรค์สักหน่อยแล้วกันนะ ว่าเป็นยังไงนะครับ เฮ้ยมีคนคนหนึ่ง <laughs> โอ้โหนี่มันแบบผมชัดๆพ่อหนุ่ม โคตรเหงาอ่ะ <laughs> นั่งอยู่คนเดียว เอา
เอา ตอนนี้แปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดาย
เหงาเกิน ดูดิ เออ นี่เล่นคนเดียวเลยเหมารอบ โอ้โหยังเหงาอะครับ แล้วเพลงแบบ <laughs> เพลงก็เข้ากับบรรยากาศ เหงาเหงา เริ่มมีคนมาเล่นด้วยแล้วนะครับ คนเริ่มมารอคิวกันแล้ว ก็เดี๋ยว อี พี นี้น่าจะประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับนะ อาจจะไม่ได้สร้างอะไรเยอะแยะนะครับ เหมือนแค่จัดวางเฉยๆนะ มันก็ดูสวยดีนะครับ เดี๋ยวอนาคตอะตรงโซนด้านหลังตรงเนี้ย ผมกะว่าจะสร้างเป็นไอ้แม่น้ำนะครับ เป็นแม่น้ำที่แบบสามารถนอนบนห่วงยางได้อะ แล้วก็ล่องไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าภาคนี้มันจะมีแบบเป็นตัวโรงแรมหรือเปล่านะครับ ผมยังหาไม่เจอนะ จะได้สร้างมันเหมือนรีสอร์ทขึ้นมานะครับ ให้คนมาพักได้ มีคนเริ่มมาเยอะแล้ว อุ้ย คนตั้งพันสองเลยเหรอเนี่ย เพิ่งเห็น โอ้ คนมาเยอะเลยเนาะ แต่ว่าเงินใกล้จะหมดแล้วนะครับ เหลือ แปดหมื่นแปดพัน นะ เงินจะหมด อันนี้แบบดูพวก เอ่อ อารมณ์คนนิดนึงนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ ความพึงพอใจต่างๆนะครับ ความสนุก ความหิวอะไรอย่างเงี้ยนะ โห โซนกระหายน้ำแบบ ถ้าดูตรงโซนไอ้ตัวสีม่วงๆนั้นแดงแป๊ดเลยนะครับ คนรอคิวกันนานมาก โอเคครับ ก็เดี๋ยว อี พี นี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับนะ ยังไงก็ช่วงนี้รักษาสุขภาพด้วยแล้วกันนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะ เดี๋ยวรอให้เสียงผมหายดีมากกว่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็กลับมาแบบเต็มสูบเลย อันนี้คือต้องมาตัดต่อหลังไมค์นะ อาจจะแบบฟังดูแปลกๆนิดนึงนะครับ <laughs> อาจจะไม่ไหลลื่นเท่าไหร่นะ ยังไงก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยแล้วกันนะครับนะ ก็ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้า บ๊ายบาย
Every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.